สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบอกกล่าวเล่าขานงานเทศบาล โดยงานบริการและเผยแพร่วิชาการ กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ เทศบาลเมืองแม่เหียะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้วันอังคารที่ 24 พฤษภาคม 2565 อยู่กับดิฉันณัฐพร วงอุ่นใจค่ะ มากันที่ข่าวแรกค่ะ เทศบาลเมืองแม่เหียะ มอบค่าตอบแทนจ้างงานนักเรียนนักศึกษาภาคฤดูร้อน ช่วยเหลือครอบครัวจากผลกระทบโควิด-19 วันที่ 11 พฤษภาคม 2565 นายธนวัฒน์ยอดใจ นายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะ เป็นประธานในการมอบเกียรติบัตรและค่าตอบแทนในการจ้างงานนักเรียนนักศึกษาทำงานภาคฤดูร้อน จำนวน 26 คน ตามโครงการให้ความช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาให้มีอาชีพที่เหมาะสม ช่วงปิดภาคเรียน พร้อมมอบเกียรติบัตรการอบรม แกนนำต่อต้านยาเสพติด ให้กับเยาวชนที่ผ่านการอบรม จำนวนทั้งสิ้น 26 คน โดยให้มาปฏิบัติงานณเทศบาลเมืองแม่เหียะ ตามกองงานต่างๆ รวมถึงการบำเพ็ญประโยชน์ในชุมชน ตามตารางการปฏิบัติงานที่มอบให้ โดยเริ่มทำงานระหว่างวันที่ 4 เมษายน ถึงวันที่ 5 พฤษภาคม เป็นระยะเวลา 19 วัน อัตราค่าตอบแทนวันละ 200 บาท เป็นค่าตอบแทนคนละ 3,800 บาท งบประมาณรวมทั้งสิ้น 98,800 บาท ทั้งนี้เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้ตระหนักถึงคุณค่าของเงิน ใช้เป็นเงินทุนในการศึกษาในช่วงเปิดภาคเรียน เป็นแบบอย่างที่ดีต่อเยาวชนในชุมชน และเติบโตเป็นบุคคลที่ดีต่อสังคมต่อไป เทศบาลเมืองแม่เหียะ มอบเกียรติบัตรยกย่องคุณงามความดี พนักงานเทศบาลเมืองแม่เหียะ กรณีเก็บเงินได้ นายธนวัฒน์ยอดใจ นายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะ เป็นตัวแทนเจ้าของเงิน จากกรณีเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม เทศบาลเมืองแม่เหียะ และพลเมืองดี ช่วยเก็บเงินที่ตกกระจายอยู่กลางถนน จำนวน 63,000 บาท บริเวณถนนสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี ส่งมอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่ ซึ่งได้ติดตามและหาเจ้าของจนพบ โดยเจ้าของเงินไม่ขอเปิดเผยชื่อ และไม่แสดงตัวต่อสื่อ ได้นำกระเช้าเข้ามามอบขอบคุณเจ้าหน้าที่ทั้งสองคน โดยให้นายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะเป็นตัวแทนในการมอบ พร้อมกับเทศบาลเมืองแม่เหียะ ได้มอบเกียรติบัตรเพื่อยกย่องคุณงามความดีของทั้งคู่ เพื่อเป็นเกียรติประวัติต่อครอบครัวและสังคมต่อไป นายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะ เตรียมจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือประชาชนเหตุน้ำท่วม นายธนวัฒน์ ยอดใจ นายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะ สั่งการให้ระดมพนักงานและเจ้าหน้าที่ทุกส่วน เข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วน พร้อมจัดตั้งศูนย์รับแจ้งเหตุจากประชาชน และเตรียมกระสอบทรายกว่า 3,500 กระสอบ เพื่อรับมือเหตุอุทกภัย จากปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง และให้พนักงานเตรียมความพร้อมในการเข้าช่วยเหลือประชาชนอย่างรวดเร็วที่สุด การประชุมเครือข่ายครู ผู้ปกครอง สถานศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองแม่เหียะ ในวันอาทิตย์ที่ 22 พฤษภาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายธนวัฒน์ ยอดใจ นายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะ พร้อมด้วย นายเสวต เวียนทอง รองนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะ นายเสถียร ทามัง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองแม่เหียะ นางสาวอรอุมา ปรีชาพานิช นักวิชาการการศึกษา รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษา ร่วมประชุมเครือข่ายครูผู้ปกครอง ในสถานศึกษาสังกัดเทศบาลเมืองแม่เหียะ เพื่อให้ผู้ปกครองได้รับรู้และเข้าใจเกี่ยวกับกฎระเบียบ ตลอดจนการดูแลนักเรียน สามารถนำไปอบรมสั่งสอนนักเรียนในปกครองได้ เพื่อให้ผู้ปกครองได้มีโอกาสพบปะคุณครูประจำชั้น และรับทราบข้อมูลพฤติกรรมต่างๆ ทั้งการเรียนและความประพฤติ พร้อมทั้งหาแนวทางดูแลช่วยเหลือร่วมกัน การประชุมผู้ปกครองครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากผู้ปกครองนักเรียน ในการรับฟังรายละเอียดผลการดำเนินงานของโรงเรียนและการพัฒนาโรงเรียนในด้านต่างๆ รวมทั้งร่วมเสนอแนะในการพัฒนาโรงเรียนในการดำเนินงานต่อไป การประชุมการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ นายธนวัฒน์ ยอดใจ นายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะ ร่วมประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด เพื่อหารือการแก้ปัญหาน้ำท่วมในจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมได้รายงานเหตุอุทกภัยในพื้นที่และสาเหตุปัญหา รวมไปถึงการดำเนินงานการแก้ไขปัญหาดังกล่าวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะมีเหตุน้ำท่วมจากปริมาณน้ำฝนเป็นจำนวนมากในหลายพื้นที่ เทศบาลเมืองแม่เหียะ นำคณะครูในสังกัดเทศบาลเมืองแม่เหียะเข้าศึกษาดูงาน นายเสวต เวียนทอง รองนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะ นายเสถียร ทามัง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองแม่เหียะ นำคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูสังกัดเทศบาลเมืองแม่เหียะ ดูงานการเรียนการสอนของโรงเรียนเทศบาลประตูลี้ สังกัดเทศบาลเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน ซึ่งโรงเรียนเทศบาลประตูลี้ ได้รับรางวัลโครงการพัฒนาทักษะการเรียนการสอนภาษาอังกฤษด้วยระบบถอดรหัสเสียงและตัวอักษร ระดับประเทศ เทศบาลเมืองแม่เหียะให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน นายธนวัฒน์ยอดใจ นายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และข้าราชการเจ้าหน้าที่ ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากวิทยาลัยการปกครอง ศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรม ภาคเหนือ จังหวัดลำพูน เทศบาลตำบลป่าแมด จังหวัดแพร่ เทศบาลเมืองคลองแห จังหวัดสงขลา เทศบาลเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ เข้าศึกษาดูงาน รับฟังการบรรยายในเรื่องของการบริหารการจัดการข้อมูลส่วนท้องถิ่น ที่ได้นำเทคโนโลยีมาเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารงานด้านต่างๆ อาทิ งานบริการสาธารณะ งานด้านการจัดการข้อมูลส่วนท้องถิ่นอย่างเป็นระบบ งานศูนย์บริการเป็นเลิศ Excellent Service Center งานแผนที่ภาษี โดยการมาศึกษาดูงานในครั้งนี้ มีจุดประสงค์ที่จะนำกลับไปพัฒนาให้พื้นที่มีความเจริญยิ่งขึ้นต่อไป นอกจากนี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา กองงานต่างๆในเทศบาลเมืองแม่เหียะได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมายเลยค่ะ มาเริ่มกันที่สำนักปลัดค่ะ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จับสัตว์เลื้อยคลานตุ๊กแก หมู่ 3 บ้านป่าจี้ ส่งน้ำอุปโภคบริโภค หมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 7 ตรวจสอบระดับความสูงของน้ำ หมู่ 5 หมู่ 9 ตรวจสอบและซ่อมแซมกล้องวงจรปิดภายในตำบล ตรวจสอบน้ำท่วมขังในหมู่ 1 พร้อมนำกระสอบทรายปิดกั้นน้ำ ส่งกระสอบทรายภายในตำบล เหตุจากภาวะน้ำท่วมขังในพื้นที่ตำบลแม่เหียะ ตัดต้นไม้หักโค่น หมู่ 5 หมู่ 3 แม่เหียะใน ช่วยเหลือประชาชนรถสตาร์ทไม่ติด หมู่ 5 ช่วยเหลือประชาชนรถตกไหล่ทาง หมู่ 7 ต่อไปเป็นการดำเนินงานของกองสาธารณสุขค่ะ เก็บโฟมขยะอันตรายบ้านนิมมานรดี เก็บขยะตกค้าง หมู่ 8 หมู่ 1 และขยะบริเวณธนาคารกิ่งไม้ใบไม้ ควบคุมประชากรสุนัขเป็นจำนวนทั้งหมด 6 ตัว ตัดต้นไม้ล้มทับรั้วบ้านดอนปิน หมู่ 5 ซอย 2/3 และซอย 3/9 ตัดหญ้าถนนสายหลักในหมู่ 7 มาต่อกันที่การดำเนินงานของกองช่างค่ะ ขุดลอกลำคลอง 19 ซ้าย หมู่ 4 ขุดร่องระบายน้ำแก้ไขน้ำขังในพื้นที่หมู่ 1 ซ่อมแซมเสาไฟฟ้า หมู่ 9 ซอย 2 เทคอนกรีตซ่อมถนนชัยเรืองศรี หมู่ 5 สำรวจถนนชำรุด ปากซอยอุโบสถ 7 และบริเวณหน้าร้านกาแฟเซนเซอรี่ หมู่ 2 จบการรายงานข่าวกิจกรรมต่างๆ จากทางเทศบาลเมืองแม่เหียะแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ